เสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์บ้านดังขึ้น ตัดผ่านความเงียบสงบยามเช้าที่แสนสบาย ตินที่กำลังรดน้ำต้นมะลิหน้าบ้าน หยุดชะงักในทันที สายตาก็เหลือบมองหมายเลขที่ไม่คุ้นเคยบนหน้าจอมือถือ ก่อนที่จะตัดสินใจกดรับ ฮัลโหลครับ ตินใช่ไหมลูก เสียงผู้ชายสูงวัยเอ่ยทัก น้ำเสียงฟังดูเหนื่อยล้า หัวใจของตินเต้นแรงขึ้นทันที เขาจำเสียงนี้ได้ เสียงที่เขาไม่ได้ยินมานานนับหลายปี พ่อเหรอครับ อืม พ่อเอง ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง พร้อมกับได้ยินเสียงถอนหายใจเบาๆ เฮ้อ พ่อขอโทษนะ ที่ไม่ได้ติดต่อมาหาแกเลย ตินกัดริมฝีปากแน่น พยายามกลั้นความรู้สึกที่จุกอยู่ที่อก ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพ่อนั้นไม่เคยราบรื่นนักตั้งแต่เด็ก ตินอยู่กับย่าที่ต่างจังหวัด เพราะพ่อต้องทำงานหนักในกรุงเทพ ส่งเงินมาให้เขาใช้ทุกๆเดือน ตินแทบไม่เคยเจอหน้าพ่อเลย นอกจากรูปถ่ายเก่าๆ พอโตขึ้น ตินก็สอบติดมหาวิทยาลัยชื่อดังในกรุงเทพ เขาดีใจมากที่ในที่สุดนั้นก็จะได้อยู่ใกล้พ่อ แต่ความฝันที่จะได้ใช้ชีวิตแบบครอบครัวที่อบอุ่นนั้นก็พังทลายลงมา เมื่อเขาพบว่าพ่อของเขานั้นสร้างครอบครัวใหม่ไปแล้ว มีภรรยาใหม่และลูกชายวัยห้าขวบ ตินไม่เคยโกรธพ่อที่ทิ้งเขาและแม่ไปเลย แต่เขาก็ไม่สามารถยอมรับครอบครัวใหม่ของพ่อได้เช่นกัน ตลอดสี่ปีในรั้วมหาวิทยาลัย เขาจึงเลือกที่จะเช่าห้องอยู่คนเดียว ทำงานพาร์ทไทม์หาเลี้ยงตัวเอง พ่อ พ่อเป็นอะไรครับ ตินพูดเสียงเรียบ พ่อป่วย เสียงที่ปลายสายอ่อนลงกว่าเดิม หมอบอกว่าพ่อเป็นมะเร็ง ระยะสุดท้ายแล้ว ตินได้ยินดังนั้นก็เงียบไป เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบได้หยุดหมุนลง พ่อรู้นะ ว่าพ่อทำผิดกับลูกมาก ที่ผ่านมา พ่อไม่เคยดูแลอะไรลูกเลย พ่อขอโทษนะลูก พ่อแค่อยากเจอหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้าย น้ำเสียงที่อ่อนล้าของผู้เป็นพ่อทำให้กำแพงในใจของตินนั้นพังทลายลง เขาไม่เคยโกรธพ่อเลยแม้แต่น้อย ความรู้สึกที่แท้จริงคือความน้อยใจและโหยหาความรักจากผู้เป็นพ่อเพียงเท่านั้น พ่ออยู่ที่ไหนครับ ผมจะรีบไปหา พ่ออยู่ที่โรงพยาบาล พูดไม่ทันจบ เสียงพ่อก็ไอคอกแคกคอกแคก พ่อครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครับ ตินพูดขัดขึ้น หัวใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย ทั้งตกใจเสียใจ และเป็นห่วง หลังจากวางสายจากพ่อแล้ว ตรินก็รีบเก็บข้าวเก็บของใส่กระเป๋าอย่างเร่งรีบ บอกลาคนข้างบ้านที่งงๆ ว่าเขานั้นมีธุระด่วนต้องกลับกรุงเทพในทันที ตินมาถึงโรงพยาบาลตอนบ่ายแก่ๆ เขาไม่รอช้า รีบตรงเข้าไปที่ห้องพักผู้ป่วย ตามที่พ่อบอก มือของเขานั้นเย็นเฉียบ ขณะที่ยื่นมือไปเคาะประตูเบาๆ พ่อครับ ผมตรินนะครับ ประตูห้องเปิดออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นหญิงวัยกลางคนใบหน้าซีดเซียว ดวงตาที่แดงกล่ำ บ่งบอกว่าเธอนั้นเพิ่งผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก ตริน หญิงวัยกลางคนเอ่ยชื่อเขา เสียงสั่นเครือ พ่อของตินรออยู่จ้ะ ตินเดินเข้าไปในห้อง เห็นพ่อของเขานอนอยู่ที่บนเตียงคนไข้ ใบหน้าที่เคยดูเข้มแข็ง บัดนี้กลับซูบผอม ผิวพรรณซีดเซียว ดวงตาลึกโหล พ่อครับ พ่อของเขานั้นพยายามฝืนยิ้ม มาแล้วเหรอลูก ตินเดินเข้าไปนั่งที่ข้างเตียง จับมือที่เย็นเฉียบของพ่อเอาไว้แน่น ครับผม ผมมาแล้วนะครับพ่อ พ่อดีใจเหลือเกิน พ่อขอโทษนะ ที่ผ่านมา พ่อทำไม่ดีกับลูกเลย ไม่เป็นไรหรอกครับพ่อ ตินพูดด้วยน้ำตาที่คลอเบ้า ตลอดระยะเวลาที่ตินอยู่ที่โรงพยาบาล เขาทำหน้าที่ลูกที่ดี คอยดูแลพ่ออย่างใกล้ชิด ป้อนข้าวป้อนน้ำ เช็ดตัวพูดคุย แม้ในใจจะรู้สึกเจ็บปวด ที่ต้องมาเจอพ่อในสภาพนี้ พ่อขอโทษจริงๆนะตินเอ้ย พ่อเอ่ยขึ้นในวันที่ร่างกายเกิดอาการทรุดหนัก ไม่เป็นไรหรอกครับพ่อ ผมไม่เคยโกรธพ่อเลยนะ เขายังคงพูดเช่นเดิมน้ำตาไหลอาบแก้ม พ่อภูมิใจในตัวลูกมากๆนะ ลูกเป็นเด็กดี พ่อรักลูกมากๆเลยลูก ผมก็รักพ่อครับ ตินพูด พลางบีบมือพ่อเบาๆ ไม่นานนัก พ่อของเขาก็จากไปอย่างสงบ บนใบหน้ามีรอยยิ้มบางๆ ราวกับหมดห่วงแล้ว ตรินอยู่จัดงานศพของพ่อจนเสร็จ โดยมีภรรยาใหม่และลูกชายของพ่ออยู่เคียงข้าง แม้ในใจจะรู้สึกแปลกๆ แต่ตินก็เข้าใจว่านี่คือครอบครัวของพ่อ หลังจากงานศพ ตรินก็ตัดสินใจขายบ้านที่กรุงเทพ เก็บข้าวเก็บของทั้งหมด กลับไปอยู่ที่บ้านสวนของพ่อที่เชียงราย สถานที่ที่เขาเคยใช้ชีวิตในวัยเด็ก สถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ ระหว่างเขาและพ่อ เมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย รถลาที่ติดขัด ควันพิษ และเสียงบีบแตรที่ดังระงม ไม่ใช่สถานที่ที่ตรินนั้นต้องการอีกต่อไปแล้ว หลังจากที่คุณพ่อของเขาเสียชีวิตลง ได้ทิ้งบ้านสวนหลังเล็กๆ ที่จังหวัดเชียงรายเอาไว้ให้ดูต่างหน้า ตรินในวัย ยี่สิบห้า ปี เขาจึงตัดสินใจลาออกจากงานสถาปนิกในบริษัทชื่อดัง ทิ้งชีวิตที่เมืองกรุงที่แสนวุ่นวาย มุ่งหน้าสู่บ้านเกิดของคุณพ่อ หวังใช้ชีวิตที่เรียบง่ายสงบสุข ท่ามกลางธรรมชาติอันบริสุทธิ์ บ้านสวนของคุณพ่อนั้นตั้งอยู่สุดซอย เป็นบ้านไม้สองชั้นยกสูง มีหลังคาทรงปัญญา มุงกระเบื้องดินเผาสีส้มอิฐ ดูเก่าร่วมสมัย รอบๆบ้านนั้นโอบล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่เขียวขจี โดยเฉพาะต้นมะม่วง ที่ปลูกเรียงรายอยู่ริมรั้ว กำลังออกดอกออกผล มีชิงช้าไม้ผูกเอาไว้ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ บ้านหลังนี้ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานหลายปี จนมีใบไม้แห้งร่วงหล่น ปกคลุมไปทั่วบริเวณ ตรินใช้เวลาช่วงบ่ายกับการทำความสะอาดบ้าน ปัดกวาดหยากไย่เช็ดถูคราบฝุ่น จัดข้าวจัดของให้เข้าที่ จนเหงื่อไหลไคลย้อย ระหว่างที่ตินนั้นกำลังขมักเขม้นกับการทำความสะอาดอยู่นั้น เขาสังเกตเห็นหญิงสูงวัยคนหนึ่ง เดินถือตะกร้าหวายใบเล็กๆ เธอเดินผ่านมา ใบหน้าอิ่มเอิบ ริ้วรอยเล็กๆรอบดวงตา บ่งบอกถึงกาลเวลาที่ผ่านมาอย่างยาวนาน แต่รอยยิ้มที่มุมปาก กลับทำให้เธอนั้นดูอ่อนโยนและน่าเคารพ มาอยู่คนเดียวหรือจ๊ะพ่อหนุ่ม หญิงสูงวัยเอ่ยทักขึ้นด้วยน้ำเสียงที่นุ่มทุ้ม ตรินสะดุ้งเล็กน้อย เขาเงยหน้าขึ้นมองหญิงสูงวัยตรงหน้า สวัสดีครับ ผมตรินนะครับ ผมเพิ่งย้ายมาจากกรุงเทพครับ อ๋อ ป้าชื่อปานีนะ เป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่แหละจ้ะ ป้าปานียิ้มทักทายอย่างเป็นกันเอง เห็นว่าบ้านช่องเงียบเหงามานาน วันนี้มีคนมาอยู่ป้าก็ดีใจจริงๆเลยจ้ะ ขอบคุณนะครับที่แวะมาเยี่ยมกัน ตินยิ้มรับ ผมตั้งใจจะมาอยู่ที่นี่นานๆเลยครับ ดีแล้วดีแล้ว ป้าปานียิ้มอย่างใจดี มีอะไรขาดเหลือก็บอกป้าได้นะ อย่าเกรงใจกันเลยจ้ะ หลังจากวันนั้น ตรินกับป้าปานีก็กลายเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทสนมกัน ป้าปราณีคอยช่วยเหลือตินหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องอาหารการกิน คอยแนะนำเรื่องต่างๆในละแวกบ้าน เสียงเลื่อนประตูไม้บานเก่าดังเอียดอาร์ตเบาๆ ดึงความสนใจของตริน ให้ละสายตาจากแบบแปลนบ้านที่วางอยู่บนโต๊ะทำงาน เขามองลอดผ่านช่องหน้าต่างบานเล็ก เห็นเพียงร่างของใครบางคนนั้นกำลังเดินตรงเข้ามาในรั้วบ้าน มาแล้วจ้าพ่อหนุ่ม เสียงที่คุ้นเคยทำให้ตรินนั้นผุดลุกขึ้นจากเก้าอี้ เขารีบเดินไปเปิดประตูบ้านพร้อมกับรอยยิ้ม สวัสดีครับป้าปานี ป้าปราณีนั้นมักจะแวะเวียนมาหาเขาที่บ้าน บ้างก็เอาขนมมาฝาก บ้างก็เอาผลไม้จากสวนมาให้ วันนี้ป้าปานีสวมเสื้อคอกระเช้าสีฟ้าอ่อน กับผ้าซิ่นสีครามดูเรียบง่าย แต่กลับขับให้ผิวพรรณของเธอนั้นยิ่งดูผุดผ่อง แม้จะเป็นหญิงสูงวัย อายุราวๆห้าสิบปลายๆ แต่ใบหน้าของป้าปานีนั้นกลับดูอ่อนกว่าวัย ผิวพรรณของเธอขาวละเอียดเนียนนุ่ม ราวกับสาววัยสามสิบ ใบหน้าที่ได้รูปไข่ยังคงเต่งตึงไร้เลี้ยวลอย ดวงตาที่กลมโตเป็นประกาย ราวกับมีชีวิต ตัดกับคิ้วโก่งๆได้รูป ริมฝีปากเธอดูอวบอิ่ม สีชมพูระเรื่อ ตินเคยได้ยินคนในหมู่บ้านพูดกันว่า สมัยสาวๆ ป้าปราณีนั้นเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในหมู่บ้าน ใครๆต่างก็หมายปอง แม้แต่คุณลุงสมชาย ผู้ล่วงลับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนุ่มเนื้อหอม ก็ยังตกหลุมรักป้าปานีตั้งแต่แรกเห็น วันนี้เมื่อเขาได้เห็นป้าปานีในมุมมองที่ต่างออกไป ตรินก็รู้สึกใจสั่นแปลกๆ เขาไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยว่า ป้าปราณีนั้นมีเสน่ห์มากมายเพียงใด มองอะไรเหรอจ๊ะพ่อหนุ่ม ไม่เคยเห็นคนแก่หรือไง ป้าปราณีเอ่ยติดตลก ไม่เห็นตรินมองเธออยู่นาน โอะปะเปล่าครับ ตรินสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อถูกจับได้ ผม เออ ผมแค่ อืม วันนี้คุณป้าดูสวยจังเลยนะครับ ป้าปราณีหัวเราะเบาๆ แหมปากหวานจริงๆนะพ่อหนุ่มคนนี้ มีธุระอะไรกับป้าหรือเปล่า ถึงได้ชมซะขนาดนี้เนี่ย เปล่าครับ ผมพูดจริงๆครับ ป้าดูสวยจริงๆ ตรินเผลอพูดความรู้สึกที่อยู่ในใจออกไป ป้าปานีนั้นมองหน้าตรินก่อนจะยิ้มบางๆ ขอบใจนะจ๊ะพ่อหนุ่ม ตรินรู้สึกใบหน้าร้อนเผา เขาไม่กล้ามองสบตาป้าปานีตรงๆ รีบหลบสายตาแล้วก้มลงไปหยิบแก้วน้ำ ป้าดื่มน้ำก่อนนะครับ ขอบใจจ้า ป้าปานียิ้มรับ เธอมองท่าทางเขินอายของชายหนุ่มตรงหน้าอย่างเอ็นดู ตรินช่างแตกต่างจากผู้ชายคนอื่นๆ ที่เธอเคยพบเจอ เออ ป้ามีอะไรหรือเปล่าครับ ถึงได้แวะมาหาผม ตินถามพยายามทำตัวให้ปกติ อ๋อ ป้าแค่จะมาถามว่า วันนี้น่ะ ตรินว่างไหมจ๊ะ อ๋อ ว่างครับ วันนี้ผมไม่ได้ไปไหน อืม ถ้าอย่างนั้นช่วยไปเป็นเพื่อนป้าที่ตลาดหน่อยได้ไหมจ๊ะ พอดีรถมอเตอร์ไซค์ของป้ามันเสียน่ะ จะเข้าเมืองไปซูเปอร์มาร์เก็ตเสียหน่อย อยากจะซื้อของใช้ส่วนตัวหลายอย่างเลย ได้สิครับไม่มีปัญหา ตรินตอบตกลงทันทีโดยไม่ต้องคิดมาก ถ้าอย่างนั้นรอป้าสักครู่นะ เดี๋ยวป้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ป้าปานีบอก ก่อนจะเดินออกจากบ้านไป ทิ้งให้ตรินนั้นยืนใจเต้นไม่เป็นสัม เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ความรู้สึกแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงที่อายุห่างจากเขาเกือบสามสิบปี สิบนาทีต่อมา ป้าปานีก็กลับมาในชุดเสื้อแขนยาวสีขาว กับกางเกงขายาวสีดำ มันดูทะมัดทะแมง แต่ยังคงความอ่อนวัยยิ่งนัก ไปกันเลยไหมจ๊ะพ่อหนุ่ม ป้าปานีเอ่ยชวน ครับป้า ตรินพูดจบก็รีบคว้ากุญแจรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ พาป้าปานีซ้อนท้าย มุ่งหน้าสู่ตัวเมือง ระหว่างทาง ลมหนาวที่พัดโชย พัดผ่านกลุ่มผมสีดอกเลาของคุณป้าปานี จนบางช่วง เป็นทางแยก รถต้องขับช้าลง และจอดรอไฟแดง สายลมพัดเส้นผมของคนข้างหลัง ปลิวสะบัดมาสัมผัสใบหน้าของตริน เขาชอบกลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายดอกมะลิที่โชยมาแตะจมูกเหลือเกิน หนาวไหมครับป้า ตรินถามอย่างเป็นห่วง ไม่หนาวเท่าไหร่จ้ะ ลมเย็นๆแบบนี้กำลังสบายดีเลย ป้าปราณีตอบพร้อมกับขยับเข้ามาใกล้ๆ ตรินขับช้าๆก็ได้นะ ป้าไม่รีบหรอก ชายหนุ่มพยักหน้ารับ แต่ในใจนั้นกลับรู้สึกอยากให้การเดินทางในครั้งนี้ยาวนานกว่านี้อีก เมื่อมาถึงซุปเปอร์มาร์เก็ต ตรินก็อาสาเข็นรถเข็นเดินตามคุณป้าที่เลือกซื้อของใช้อย่างสะดวกคล่องแคล่ว น้ำยาล้างจานก็หมด น้ำตาล น้ำปลา อืม ใกล้จะหมดละ เอาผงซักฟอกยี่ห้อนี้ดีกว่านะ ซักผ้าหอมดี ป้าปราณีพึมพำกับตัวเอง ขณะหยิบของใส่รถเข็น ตรินมองภาพที่ตรงหน้าด้วยรอยยิ้ม เขารู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างประหลาด แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างการเดินซื้อของ แต่เมื่อได้ทำร่วมกันกับคุณป้าปานี ทำให้เขานั้นมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ตรินเอาสบู่อาบน้ำกลิ่นมะลิ ขวดนั้นให้ป้าหน่อยสิ ป้าปานีชี้นิ้วไปที่ชั้นวางชั้นบน ครับป้า ตรินเดินไปหยิบสบู่อาบน้ำตามที่ป้าปานีบอก เขามองรูปดอกมะลิบนขวด แล้วก็นึกถึงกลิ่นหอมอ่อนๆที่ป้าปานีมักจะติดตัวมาด้วยเสมอ หัวใจของเขานั้นเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง ป้าชอบกลิ่นมะลิเหรอครับ อืม ใช่จ้ะ ป้าชอบกลิ่นมะลิ มันหอมอ่อนโยนดีนะ คุณป้าพูดยิ้ม อ่อนโยน เหมือนกับใครบางคนที่ป้ารู้จักนะจ๊ะ ประโยคหลังป้าปานีพูดเสียงเบา แต่ตรินนั้นกลับได้ยินชัดเจน เขาแอบหวังว่าใครบางคนที่คุณป้าพูดก็คือตัวเขาเอง หลังจากที่จ่ายเงินเสร็จ ตรินก็ช่วยคุณป้าปานีถือของเดินออกมาที่ลานจอดรถ ขอบคุณมากนะตริน ที่อุตส่าห์เสียเวลามาเป็นเพื่อนป้าในวันนี้ ไม่เป็นไรครับป้า ผมเต็มใจครับ ตรินตอบด้วยความรู้สึกที่จริงใจ งั้นเย็นนี้มาทานข้าวที่บ้านป้านะ ป้าจะทำกับข้าวเอาไว้รอ เออ เขารู้สึกลังเลเล็กน้อย อย่าปฏิเสธป้าเลยจ้ะ ถือว่าเป็นการตอบแทนที่วันนี้ตรินน่ะมาช่วยป้านะ ก็ได้ครับป้า ชายหนุ่มตอบตกลง ในใจรู้สึกดีใจที่อย่างน้อยเขาจะได้ใช้เวลากับคุณป้าปานีอีกสักพัก เขาไม่รู้ว่าความรู้สึกที่เขามีต่อป้านั้นคืออะไรกันแน่ แต่ที่รู้ๆก็คือเขาเป็นห่วงและอยากดูแลผู้หญิงคนนี้ไปตลอดชีวิต เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ตรินกำลังนั่งจิบกาแฟอยู่ที่ระเบียงบ้าน เขามองเห็นป้าปานีกำลังเดินเข้ามาในบริเวณบ้านของเขา มือข้างหนึ่งก็ถือตะกร้าบรรจุผลไม้ ส่วนอีกข้างก็ถือกระถางต้นไม้เล็กๆ ป้าเอาต้นมะลิมาฝากจ้า ได้กลิ่นหอมๆจะได้สดชื่น คุณป้าปานียื่นต้นดอกมะลิให้ตริน ขอบคุณครับป้า ตรินรับต้นมะลิมาถือเอาไว้ เข้าบ้านก่อนไหมครับป้า เดี๋ยวผมเอาน้ำเย็นๆมาให้นะครับ ไม่เป็นไรหรอกจ้า ป้าแค่แวะมาดู เห็นตรินนั่งอยู่คนเดียว ป้าก็กลัวจะเหงานะจ๊ะ คือสามีป้าเพิ่งเสียไปไม่กี่ปีก่อน อยู่คนเดียวมันก็เงียบเหงา บางทีป้าก็คิดถึงเขาอยู่เหมือนกันนะ ตรินได้ยินดังนั้นก็รู้สึกเห็นใจ เขาขยับเก้าอี้ไม้ไผ่ตัวเล็กๆ ให้คุณป้านั่ง ป้านั่งก่อนครับ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้นะ ขอบใจจ้ะ ตรินลุกขึ้นไปหยิบน้ำเย็นๆในตู้เย็นมาให้คุณป้าปราณี ทั้งสองนั่งคุยกันสัพเพเหระอยู่พักใหญ่ ตรินรู้สึกผ่อนคลายทุกครั้งที่ได้พูดคุยกับคุณป้า แม้จะมีอายุห่างกันหลายปี แต่เขากลับรู้สึกสบายใจ เหมือนได้พูดคุยกับญาติผู้ใหญ่ที่ใจดี ตรินใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงรายได้สักพัก เขาก็เริ่มคุ้นเคยกับวิถีชีวิตชนบทที่เรียบง่าย ตื่นเช้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์ รดน้ำต้นไม้ ฟังเสียงนกร้อง ใช้ชีวิตแบบ slow life ต่างจากชีวิตในเมืองกรุงที่เร่งรีบ เขาเริ่มรับงานออกแบบอิสระเล็กๆน้อยๆ โดยใช้พื้นที่ว่างในบ้านนั้นทำเป็นห้องทำงานเล็กๆ บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังวาดแบบอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตู มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับป้า วันนี้ป้าทำขนมมาฝากจ้ะ ป้าปานียื่นขนมใส่ไส้ห่อด้วยใบตอง มีกลิ่นหอมอ่อนๆน่ารับประทาน ขอบคุณครับคุณป้า เชิญเข้ามาสิครับ ไม่ละจ้ะ ป้าแค่มาส่งขนม เดี๋ยวก็ต้องรีบกลับไปแล้ว ฝนก็ทำท่าจะตกด้วย คุณป้าปานีมองท้องฟ้าที่มืดครึ้ม งั้นป้ารอสักครู่นะครับ ตรินรีบวิ่งเข้าไปในบ้านเพื่อหยิบร่มออกมา ผมไปส่งป้านะครับ ไม่ต้องไม่ต้องหรอกจ้า บ้านป้าใกล้แค่นี้เอง ไม่เป็นไรครับ ผมไปส่งดีกว่า ฝนตกแบบนี้ เดี๋ยวป้าจะไม่สบายเอานะ ตรินยังคงยืนยัน เขากางร่มและเดินไปส่งป้าปานีที่บ้าน ระหว่างทางกลับบ้านสายฝนก็โปรยปรายลงมาอย่างหนัก ลมที่พัดแรงทำให้ร่มของตรินนั้นปลิวหลุดมือไป ใบหน้าของเขารู้สึกเปียกชื้น ความรู้สึกบางอย่างก่อตัวขึ้นในใจของเขา ตรินรู้ดีว่าเขานั้นแอบหลงรักป้าปานีเข้าให้แล้ว หญิงสูงวัยที่แสนดีอบอุ่น และคอยดูแลเขาเป็นอย่างดี วันเวลาผ่านไป ความรู้สึกของตินนั้นที่มีต่อป้าก็ยิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้น เขาทำได้เพียงแค่ดูแลป้าปานีอย่างห่างๆ คอยเป็นห่วงเป็นใย เทคแคร์ โดยที่ไม่แสดงออกมากเกินไป ตรินตัดสินใจปรับปรุงบ้านสวนของคุณพ่อใหม่ ให้กลายเป็นบ้านพักตากอากาศ เปิดรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสวิถีชีวิต slow life โดยมีป้าปานีคอยช่วยดูแลเรื่องอาหารการกิน วันนี้บ้านพักมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้ความสนใจมากมาย ตรีนรู้สึกดีใจที่ความฝันของเขานั้นได้กลายเป็นจริง เขาตั้งใจจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ที่นี่ ดูแลป้าปานีอย่างดีที่สุด เท่าที่ชายคนหนึ่งนั้นจะทำได้